สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมเอานำเอาพระมาให้ท่านชมอีกตามเคยนะครับ พระที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้คือ พระสมเด็จร้อยปีนะครับ พระสมเด็จร้อยปี วัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นด้านหน้านะครับให้ชมใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ด้านหลังนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านฐานนะครับ ด้านหน้านะครับ ผมขอจบการบรรยายบรรยายพระสมเด็จร้อยปีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมีความเจริญ ไม่เจ็บไม่จนมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ ขอบพระคุณครับ